สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับช่องตามห้องอะไรทำมื้อนี้อาจารย์สนชัยมาพร้อมกับ ทนายเอ
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้เรามีโอกาสได้มา รอรับมอบรางวัล รางวัลหยังก่อน
บุคคล ตัวอย่าง บุคคลตัวอย่างแห่งชาติ
บุคคลตัวอย่างแห่งชาติ
ประจำปี 2566 ครับ
ครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาได้มานั่งโสเลกันนะครับในเรื่องของการมารับรางวัลในการ เรื่องเล่าวของที่ผ่านมาเฮามาในนามมื้อนี้เฮามารับรางวัลนี่ เฮามาแบบใดมาจั่งใดผู้ใดยื่นเรื่องผู้ใดเสนอมาให้เฮาได้รับรางวัล
ครับ
แต่ก็เลยมาถามมาบ่ได้คุยกันจักเที่ยกับทนายเอ
ครับ
ผู้ที่ เฮ็ดเพลงให้อุ๋งอิ๋ง หอบฝันมาหลังฮ้านแล้วก็นึ่งข้าวอิหยังเกาะ ล่าสุดนี่
หนึ่งเขาให้พ่อแหน่ น้ำตา อีหล้าน้อย
น้ำตาอีหลาน้อยจั่งซี้
เลือกเขาสาอ้าย แม่นเบิดล่ะครับ
น้ำตาอีหลาน้อยเนี่ยก็เป็นการเขาเรียกว่าน้ำตาอีหลาน้อยเนี่ย ผู้ลางคนก็ ว่าบอสโจแต่งอีหลีติมันคือแต่งได้แต่บอสโจแต่งนั่นล่ะแต่ว่าก็ปรึกษา เพราะว่าปรึกษาทนายเอแน่ก็ปรึกษาอาจารย์สนชัยแน่ว่า <coughs> ให้ตั้งชื่อให้แน่จั่งซั้นจั่งซี้ก็เออเอา ก็โอเค ก็ทุกอย่างทุกแนวก็ คันว่าบอสโจ ตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำ คือการเฮ็ดเพลงนี่เนาะการแต่งเพลงนี่คันเฮามีความพอใจคือคันเฮา มีกำลังใจดีนี่ความคิดมันสิออกมาเลย
ครับ แม่นครับ แม่นครับ
มันสิไปสอดคล้องมันสิไปต่อเนื่อง เพลงอันนี้มาแล้วบะ มันสิเป็นแนวทางแบบนี้ คือ จั่งเดี๋ยวนี้ก็แม่นทนายเอล่ะเป็นผู้ค้ำของน้องอุ๋งอิ๋งนะ
ครับ
คือเราเบิ่งเรื่อยๆเนาะมันสิว่าเราสิเฮ็ดทางใดไปให้น้องอุ๋งอิ๋งอีกเราสิเฮ็ดทางใดไปนี่คือกำลังใจที่ FC ให้ บอสโจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มันสิเป็นแนวทางออกมาว่าเพลงต่อไปนี่คอนเซปต์มันสิออกมาเลยแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
เออ นี่คือการเฮ็ดเพลงเพราะว่าหยังว่าติเฮ็ดออกมาเพลงใด ก็มี FC ต้อนรับ คำว่าต้อนรับนี่ก็ บ่แม่นธรรมดาเด้1วัน1ล้านวิว มันหาไสได้มาอันดับหนึ่งของไอ้ อิหยังเขาเอิ้น
YouTube หนึ่งมาแรง
YouTube YouTube อิหยัง Twitter อิหยังเขาก็ว่า
มันเป็น trend ติด trend <coughs> trend มาแรงของ YouTube มันสิมีอยู่สองเทรนด์
อืม
เทรนด์ของ คลิปมาแรงกับ trend ของเพลงมาแรง มันสิมีสอง trend เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ
อืม อืม
ของเราจะติดหนึ่งมาแรงของคลิป
ติดหนึ่งมาแรงแซงโค้งของการเมืองเลยตัวนี้
แม่นครับของวิดี้โอมันเป็นวิดีโอที่เป็นวิดีโอที่มาแรง
โอ ครับ
ทุกเพลงเลยตั้งแต่ หอบฝันมาหลังฮ้าน มาเลือกเขาสาอ้าย ก็มาเพลงหนุ่มโจไอ้โจแบบบ่เท่ก็หนึ่งมาแรงคือกัน
อืม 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 ก็ถือว่า ในช่วงนี้ ประสบความสำเร็จ ในการทำช่องในการทำ YouTube ในการทำวงของบอสโจ
ใช่ ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
ประสบความสำเร็จบัดนี้ก็บอสโจก็เลยเสนอเรื่องมาให้อาจารย์สมชัยเนี่ยกับทนายเอเนี่ยผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยให้มารับรางวัลเชิดชูเกียรติเป็นหน้าเป็นตาให้แหน่ ก็เสนอให้ทั้งสองเนี่ยมา บัดนี้ก็องค์กรของเพิ่นก็ตอบรับ ก็เลยได้มา
แม่นครับแม่นๆ
ก็เลยได้มาพอมาฮอดมาถึงแล้วเราก็มานั่งคุยกัน ก็สิ่งนี้แหละสิ่งที่ โจ ยังคิดพ้อคิดเห็นคนที่อยู่เบื้องหลัง คนที่ทำให้ตัวเองนั่นมีชื่อมีเสียงคนที่ทำให้วง เจริญไปข้างหน้า คนเฮาก็คือจั่งอาจารย์สมชัยบอกอย่าพยายามเดินถอยหลัง ให้พยายามเดินหน้า คือเฮาเนี่ย เฮายืนอยู่ที่ลี่อยู่เนี่ยเอาลองย่าง มาหลังมึงดูมันสิย่างเซ่บ่ เอาอาจารย์สมชัยย่างถอยหลังมึงดูสิได้พอ10ก้าวบ่ทนายเอย่างมึงดู แต่ถ้าอาจารย์สมชัยบอกว่าโจ พยายามให้เดินหน้ามันจะได้เห็นทุกอย่างขวากหนาม ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้เห็นคันเขาเดินถอยหลังเขาบ่เห็นได้เหยียบหนามก็บ่เห็น
ครับ
นี่คือสิ่งที่อาจารย์สมชัยให้เป็นคติเตือนใจ โจก็พยายามเดินหน้าอันใดก็แล้วแต่ผู้ใดสิเป็นจั่งใดก็แล้วแต่พยายามเดินหน้าเดินหน้าไปแก้ไขเดินหน้าไปหาหนามที่มันโผล่ทางอยู่เนี่ยเอามันออก มันก็เห็นแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
นี่คือสิ่งที่อาจารย์สมชัยให้ข้อคิด บอสโจ ให้บริหารโดยการเดินหน้า อย่าบริหารโดยการถอยหลัง เพราะว่าการเดินหน้าไปเนี่ยมันจะได้เห็นหม่องนี้ตอหม่องนี้หนามหม่องนี้รถมาเด้อเฮาก็สิได้เห็น นี่คือสิ่งที่เฮาต้องการอยากให้ ใช้การดำเนินชีวิตแบบเดินหน้า ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มานั่งปรารภกับทนายเอ ต่างคนมาแลกความคิดมาสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดในการที่จะ คือบอกง่ายๆว่า โจนี่ก็ให้ความสำคัญกับทนายเอนี่ว่าเป็นผู้ดูแลในเรื่องกฎหมายในเรื่องนักร้องนำส่วนอาจารย์สมชัยนี่ก็ให้ดูแลในเรื่อง ต่างๆความปลอดภัยในเรื่องต่างๆสิ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งลี้ลับมีความเชื่อมั่นในความเชื่อถือ เพื่อที่จะพยุงซอยกันในการเดินทางไปข้างหน้า แต่อาจารย์สนชัยนี่ก็มีความภาคภูมิใจ จังทนายเอเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจ ว่าเฮ็ดเพลงมากก็ดัง อาจารย์สนชัยก็มีโอกาสว่า แล้วก็บ่เคยไปเว้าว่าเฮาเฮ็ดให้เขาดังเด้
แม่นครับบ่เคยได้ยินเลย
บ่เคย
บ่เคยได้ยินเลยครับ
มีตั้งแต่เฮานี่ว่า เขาดังย้อนเขาเอง
แม่นครับ
ย้อนเขาเดินหน้า เพื่อที่จะแก้ปัญหาเพื่อที่จะดูว่า ขั้นบุญนำพาวาสนาทรง จังน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็มาโดยที่ว่า เขาบ่ได้ตั้งใจรับแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นครับ
ก็เหมือนกับว่าตัวเนี้ยเหมือนเอาแผ่นทองมาแปะให้เขา
แม่น
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยเกิดเป็นแสงแวววาวออกมาเลย อันนี้คือทองแท้แปลงเสนา แล้วก็อาจารย์สนชัยก็มีหน้าที่ซอยเอาบุญบารมีเจ้าของทำไปทำมา เพิ่นมาขอพรหรือมาอิหยังก็แล้วแต่เฮาก็ทำให้ นักร้องหรือศิลปินคนนั้นมีความตั้งใจเกิดขึ้น ต้องเฮ็ดให้ได้ต้องทำให้ได้จังซี้นะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ โจก็เลยให้มารับรางวัล ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายค่าหยังก็เป็นของโจหมด ก็ต้องขอบคุณ ในส่วนนี้ ทนายเอเนี่ยก็นั่งเครื่องมา ส่วนอาจารย์สนชัยเนี่ยก็ไปธุระมาจาก อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว แล้วก็มากราบขอพรหลวงพ่อโสธรอยู่ฉะเชิงเทรา แล้วก็ตีรถมานอนอยู่นี่ ก็ถือว่า มื้อนี้ เฮาก็มาได้มาโสกันเรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรื่องต่างๆนานาเรื่องศิลปินที่ออกไปเรื่องศิลปินที่อยู่ แล้วก็เรื่องศิลปินที่จะดำเนินการชีวิตไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเฮ็ดจั่งใดก็เลย มาดูสารสุขทุกข์ดิบของวงการบันเทิง คุยกันต่างๆนานานั่นล่ะแต่ว่า ทางทนายเอเนี่ยก็ ให้ข้อคิด อาจารย์สนชัยเนี่ยก็แลกเปลี่ยน เป็นจั่งใด ทุกสิ่งทุกอย่างมื้อนี้เฮามาก็ถือว่ามัน มีความปลื้มใจอยู่
ครับ
ที่ว่าเขาบ่ลืมเฮา
แม่นครับแม่นครับแม่น
แม่นบ่ล่ะ ทนายเอมีหยังสิเว้าสิฝากผลงานเพลงต่อไปเรื่อง อันนั้นก็เว้าให้นั่นให้ FC เฮาฟังแหน่
ครับ ครับก็ขอบคุณนะครับ กิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่ หนุ่มโจมอบให้นะครับ
อืม
<coughs> ซึ่งผมมองคือจั่งพ่อเว้านั่นล่ะว่า
อืม
เราก็บ่เคยบอกว่าเรามาเฮ็ดให้เพิ่นดัง
อืม
แต่ผมใช้มิติความคิดว่าเรามีส่วนร่วม
อืม
ในสิ่งที่น่ายินดีหลายหลายอย่างที่เข้ามาของเพิ่นบ่ว่าสิเป็นของ ความสำเร็จด้านหน้าเวทีความสำเร็จของการเฮ็ดเพลง
อืม
ความสำเร็จของ การ สร้างกระแสใน YouTube หรือว่า Facebook นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือความสำเร็จที่เกิดขึ้น เราก็ได้มีส่วนร่วมช่วยผลักดันช่วยออกความคิด ช่วยได้เฮ็ด ร่วมงานกันมาเป็นตามข้อตกลงที่เฮ็ดงานกัน ข้อตกลงด้วยหัวใจด้วยคำว่า โอกาสได้เฮ็ด ธรรมดาทนายเอกก็ว่าความอยู่เป็นวิชาชีพตามปกติแต่มันมีสิ่งที่เรามักเราชอบเรามีความสามารถ บ่ว่าสิเป็นการร้องเพลงบ่ว่าสิเป็นการแต่งเพลง ควบคุมการร้องการติดต่อประสานงานกับ คนในวงการเพลงโดยเฉพาะคนเบื้องหลังนำกันเฮ็ดจั่งใดเพลงมันสิ อยู่ในกระแส เฮ็ดจั่งใดเพลงซุมื้อนี้คนฟังแบบใดดนตรีต้องไผ เราต้องโปรโมตจั่งใดเพลงเราจั่งสิมีกระแส ลำพังเรารำเราร้องไปซุมื้อเรา บ่ได้มีผลงานเจ้าของมันก็ได้ในระดับหนึ่ง คันเรามีผลงานที่ บ่ว่าสิเป็นเพลงดังหรือว่า คือเราเฮ็ดงานบันเทิง เราใช้เสียงหากิน ผมมองว่า ความ สิ่งที่จะต้องคาดหวังแนวหนึ่งก็คือเราต้องสร้าง ผลงานเพลงขึ้นมา ให้เป็นเพลงที่ติดตลาดมีกระแส ในโลกโซเชียลบ่ว่าสิเป็น YouTube ทุกแพลตฟอร์มนั่นล่ะครับ เพลงจะต้องได้รับการยอมรับ <coughs> การแสดงต้องได้รับการยอมรับ คนจั่งสิอยากนำมาเบิ่ง คนจั่งสิอยากได้มาติดตาม คันมาเบิ่งแล้วก็ธรรมดาทั่วไป คำว่าธรรมดาทั่วไปบ่ได้หมายถึงว่ามันบ่ดี ดีอยู่แต่มันยังบ่มีแรงดึงดูดเพียงพอที่จะเฮ็ดให้คนได้เข้ามาชื่นชมอยู่เรื่อยเรื่อย เพราะฉะนั้นในเมื่อเดินทางมาถึงในจุดจุดหนึ่งแล้วก็ต้องขยับตัวขึ้นไป สร้างความแปลกใหม่อยู่เรื่อย คันเฮ็ดเพลงก็ต้องมีเพลงดังอยู่เรื่อยเรื่อยครับพ่อ
อืม
คันดังเพลงเดียวจนตลอดไปมันก็ยากอยู่
อืม
ครับค่ายเพลงต่างต่างค่ายเพลงใหญ่ใหญ่แม่นเพิ่นมีศิลปินดังเพิ่นก็ต้องเฮ็ดเพลงให้มันดังอยู่คือเก่า เพราะฉะนั้นก็คือภาระในการคิดงานคิดการ
อืม อืม
บ่ว่าสิเป็นผมกับหนุ่มโจ หรือคนเบื้องหลังหลายหลายคนที่เป็นทีมงาน
อืม
จะต้องคิดงานอยู่ซุมื้อ
นี่เขาเรียกว่า ทนายเอกับบอสโจเนี่ย ให้พ่อสรุปได้เลยว่าคือพ่อเนี่ยให้คติเตือนใจว่าอยู่กับโลกปัจจุบันให้เป็น เฮาอยู่กับปัจจุบันเฮาสิแต่งเพลงในปัจจุบันเฮาสิไปเอา <coughs> ย้อนอดีตตั้งแต่เพลงพุ่นมาแต่งก็บ่ได้
บ่ได้ครับ
โลกปัจจุบันคือเอาโลกปัจจุบันมาให้คนปัจจุบันฟัง
แม่น
นี่คือคำที่พ่อบอกอยู่ประจำอย่าไปยึดติดอนาคตอย่าไปยึดติดอดีตอยู่กับปัจจุบันให้เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ความเจริญมันสิต่อยอดงอกเงยขึ้นมาให้เฮาได้เห็นเม็ดเห็นหน่วยได้ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้เฮาก็แลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันก็อาจารย์สนชัยก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนที่เบิ่งช่องตามฮอยอารยธรรมช่องของทนายเอช่องหยัง
ผมบ่ทันได้เฮ็ดครับ
บ่ทันได้เฮ็ดเด้
แม่นครับ
ครับ
ก็สิเฮ็ดอยู่เพราะว่าหนุ่มโจบอกว่า ก็เลยคุยกับหนุ่มโจก่อนว่าการที่สิเฮ็ดทนายเอกสินำเสนออิหยัง
อืม
สิให้ชื่อว่าจั่งใด ก็จั่งเพราะว่าคือโดยวิชาชีพผมมันก็บ่ได้เดินทางไปกับวงเนาะ
มันก็เลย
คือกันกับพ่อนี่ล่ะ
บ่มีแนวใหม่ๆเสนอ
เออมันบ่มีหยังมานำเสนอ เต็มที่ก็สิแม่น ความเว้าความจาหรือความเคลื่อนไหวในการคิดงานเท่านั้น
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็การคิดงานเพลงมันก็เป็น ถ้าเว้าความแม่นมันก็เป็นความลับทางสติปัญญา คิดได้แล้วสิมาเว้ามานั่นคือ เว้าออกไปหนึ่งด้วยลิขสิทธิ์
อืม
ด้วยการที่จะเอานำอาจจะมีการบุคคลที่ นำเอาความคิดของเรามิติที่เราคิดออกไป หยิบไปใช้ หรือว่าคันมัน คิดไว้โดนเว้าสู่คนฟังไวเกินไป
อืม
มันก็ล้า ล้าลอยมันก็
แม่น
เฮ็ดมันบ่แปลกใหม่คนบ่อยากจั่งซี้เพราะฉะนั้นงานเบื้องหลังก็เลย
ครับ
บ่สามารถที่จะนำเสนอความคืบหน้าได้เป็นระยะระยะนะครับ ก็สิได้คิดก็ได้เป็น มีข้อจำกัดอยู่ว่าสินำเสนอก็สินำเสนอในทิศทางใดก็ จังหวะเวลาและโอกาสมันจะจัดสรรดอกเพราะว่า
อืม
ถ้าผมจะทำช่อง YouTube เนี่ย ผมจะนำอิหยังมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง
ก็รอเบิ่งโอกาสต่อไปเนาะ
แม่นครับแม่น
ช่วงนี้เฮาก็ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนเด้อมื้อนี้เฮาก็มีโอกาสได้ฟังครั้งแรกที่อาจารย์สนชัยกับทนายเอคนที่อยู่เบื้องหลังสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ได้มาเสวนากัน คือมาโสเลกันก่อนที่จะรับถ้วยรางวัลรับโล่รางวัล
ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามและก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์ต่อพี่น้องในการฟังฟังแล้วมันเบาใจฟังแล้วมันสบายใจที่ไปที่มา
อืม ครับ
ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนแชร์ต่อกันไปมันจะได้ความรู้เด้ซึ่งอาจารย์สนชัยปล่อยคลิปแต่ละคลิปนี่มันจะมีความรู้ทั้งนั้น
แม่นมีแง่คิดครับมีแง่คิดต่างๆ
นะครับ ครับมีแง่คิดต่างๆกับการดำเนินชีวิตที่เดินหน้า
ฟัง แม่น
อย่าไปเดินถอยหลัง ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับฝากไว้จังใดก็ซอยฮักซอยแพง ลูกน้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือช่องตามฮอยอารยธรรมของสนชัยและก็ทนายเอ
ครับ
มื้อนี้ถือโอกาสนะครับฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเพราะว่าเวลาสิเข้าไปรับรางวัลใกล้เข้ามาแล้ว นะครับขอทุกท่านทุกคนโชคดีสวัสดีครับ
ครับ